ไปดูคอนเสิร์ตอ้าวทำไมดูไปดูมาไปตีกันซะอย่างนั้น
ประจำ
ตลอดเลยนี่งานกาชาดด้วยนะคะหลังจบงานเสร็จนะคะยกพวกไล่ตีกันแทงกันระเบิดตูมตามชาวบ้านแถวนั้นตกใจกลัวคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ เนี่ยค่ะไปดูคอนเสิร์ตยังไงได้เนี่ยสรุปสุดท้ายเอาวัยรุ่นวิ่งไล่กันบนถนนค่ะถือมีดดาบไล่ฟันอีกต่างหากแล้วก็มีเสียงดังคล้ายๆกับระเบิดประทัด2 ครั้งนะคะจากภาพจะเห็นว่ามีคนบาดเจ็บเป็นวัยรุ่นชายเนี่ยถูกทำร้ายล้มลงไปกองกับพื้นทั้ง2คนค่ะโอ้โหศีรษะแตกเลือดอาบเลยนะคะแล้วโดนมีดฟันหลังอีกต่างหากด้วย ตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณใกล้กันกับสี่แยกโรงพยาบาลมหาสารคามนะคะโชคดีมากเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันค่ะวันนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามแม่ค้าในงานซะหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นมันทำไมจะต้องตีกันเลือดอาบขนาดนี้นะคะแม่ค้าก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการจัดงานคืนที่2แล้วล่ะมีชาวบ้านมาร่วมงานชมการแสดงคอนเสิร์ตก็มากันคนเยอะอยู่เหมือนกันนะเรียกว่าคอนเสิร์ตแน่นน่ะจนประมาณ5 ทุ่มค่ะงานเลิกละปรากฏว่าวัยรุ่นวิ่งไล่กันผ่านหน้าร้านสักพักได้ยินเสียงตูมตูมอย่างเงี้ย2
แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครั้งคุณผู้ชมระเบิดค่ะจากนั้นเนี่ยเขาไม่กล้าออกมาดูแล้วนะแม่ค้าบอกกลัวอันตรายจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาระงับเหตุถึงได้ทราบว่าอ๋อมีคนตีกันแล้วก็วุ่นวายกันแบบนี้ฟังเลยค่ะ
ก่อนที่จะยิงปืนก็มีตีกันแล้วก็ลุมกระทืบกันนะ
ตกใจไหมครับกลัวเขาจะเข้าร้านไหม
ก็ตกใจค่ะกลัวค่ะเพราะว่ามันอยู่ติดกับตรงที่เขาทะเลาะกันด้วยก็กลัวเขาแบบวิ่งมาหลบอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ปิดร้านแล้วก็กลัวเขาวิ่งมาหลบ
เนี่ยค่ะตำรวจสภ.เมืองมหาสารคามบอกอย่างนี้คือหลังงานเลิกอ่ะวัยรุ่นก็ออกมานอกงานกาชาดแล้วก็วิ่งไล่ตีกันตรงบริเวณสี่แยกโรงพยาบาลมหาสารคามพอตำรวจนำกำลังออกมาก็หนีกันกระเจิดกระเจิงไปหมดแล้วนะคะล่าสุดตำรวจก็ได้ตัวเยาวชน4 คนค่ะเยาวชนนี่เยาวชนจริงนะคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
อืม
ข้างหลังอ่ะ14-16 ปีเองอ่ะ
ค่ะ
เป็นเด็กอยู่ต่างอำเภอ
อืม
มาสอบปากคำเขาก็อ้างว่าพวกผมอ่ะโดนทำร้ายก่อนก็เลยต้องไปเอาคืนแบบนี้ส่วนในงานกาชาดคืนนี้จะยังไงต่อ
ค่ะ
หลายคนบอกอ้าวฉันไม่กล้าไปแล้วเนี่ยคืนที่2เองตีกันแล้วอ่ะเอาวันนี้ยังคงมีการจัดงานต่อไปนะคะรวมไปถึงคอนเสิร์ตก็ยังมีค่ะแต่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมความพร้อมกันไว้แล้วล่ะมีกำลังเจ้าหน้าที่กว่า400 นาย
อืม
คุมเข้มไม่ให้นำอาวุธไม่ให้นำระเบิดเข้าไปในงานค่ะ
ค่ะ
เนี่ยไปดูคอนเสิร์ตไม่ต้องพกอาวุธเนาะ
เออ